สวัสดีชาวเล่นไปเรื่อยครับผมนายท็อปเล่นไปเรื่อยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Flyff นะครับ Fly for Fun Flyff Universe เซิร์ฟ Mia นะครับผมวันนี้เราจะมาทำการ์ด 4% นะครับ เป็นการ์ดสายฟ้านะครับ 4% นะครับผม ขั้นตอนแรกครับ เรามาที่ NPC เรามาที่เมืองแฟริสนะครับแฟริส แล้วก็ NPC จะอยู่ด้านขวานะครับ ก็คือวงขวาครับกดวาร์ปมาถึงปุ๊บก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับเป็นทางเดินระหว่างไป ด้านซ้ายนะครับ อยู่ข้างๆกับ NPC Trace นะครับผม หน้าตา NPC ก็จะประมาณนี้ครับ การ์ด master ครับ เริ่มต้นครับเราจะต้องใช้วัตถุดิบก็คือการ์ดสายฟ้านะครับจำนวน10ใบจะมีโอกาสแลกได้การ์ด 4% 1 ใบนะครับ ค่าดำเนินการครับก็คือกดเข้าไปตรงนี้ครับ คุยการ์ดอัปเดต10 ใบนะครับ จะได้ Lightning 4 ใบ 4% ใบหนึ่งครับโดยใช้เงินทุนครับ 250,000 อินยานะครับ ผมจะใช้3ใบเลยครับก็คือ30ใบนะครับ3เซตกันเลย เงินทุนนะครับก็คือ 750,000 นะครับ ตัวนี้เป็นใบเพิ่มโอกาสนะครับ ซึ่งเราจะไม่ใช้นะครับผม โอเคเริ่มเลยครับปุ๊บ เรียบร้อยครับหายครับผมแบบนี้ ไม่ติดนะครับผมเฟลกันเลยครับผม เงินหายวับไปเลยนะครับหายวับไปจากตาเลยครับผม ขอปลอบใจหน่อยแล้วกันนะ เอาอะไรดี เอาดิน 4% นะครับสักเซตหนึ่งแล้วกัน เองเลยครับ ไป เหมือนกันครับแต่ครับผม โอเคครับผมใครอยากชอบเสียงดวงนะครับผมก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ครับมีของก่อนครับค่อยมาทำนะไปแล้วครับ